โอ้แล้วตรงนี้ เดินกันใส่วาลักแล้วข้างหน้าเรียบร้อยครับเจ้าแมนครับปิดกันหน้าของแบสซินไปแล้วฟรีดี้เปิดน้องของคินซิวะมาได้วอลดัสอีสปอร์ตกำลังเจอกับใส่นัวโหโคมแล้วไม่กลัวด้วยครับสำหรับใส่นัวเดินใส่มาคุณกี่ตรงนี้3ลูกเสิร์ฟไปแทงกำลังจะน็อกแทงกำลังจะน็อกแล้วเรียบร้อยครับวอลดัสอีสปอร์ตจบเกมอันดับ11โดยใส่นัวครับ
เอาเรื่องวันนี้ครับเอ็กซ์ซีโดนเนตจากด้านไอรอนแมนจังหวะนี้เหมือนเขาจะรู้ครับว่าเอ็กซ์ซีโดนแกรเนตแต่ว่านี้โรซิเตจีอาร์พยายาม create smoke ดูหลังให้เพื่อนอยู่แต่ว่าไม่ไหวแล้วโดนยิงจากข้างบนเลยอีกเปิดน้องโรซิเตจีอาร์ไปคนสุดท้ายเป็นเอ็กซ์โซซีจังหวะที่เปิดมัน
โอ้โห แล้ว
smoke เปิดน้องเซเลอร์ไปแล้วพยายามจะซ้ำแม่
โอ้ทำได้ฮะ
และเป็น THEERATHON FIVE ครับจบเกมไปเป็นอันดับที่9ฮะ
ครับของนั้นเนี่ยมีเดียมสปอร์ตกำลังจะเดินใส่เพอร์โพมูดก็จะเดินใส่เหมือนกันไฟกันแน่นอนกับมีเดียม แล้วเขาเดินหน้ามาแล้วซีโร่วันตรงนี้ยังไงซีโร่วันกดสเปรย์ไปก่อนแล้วไปน้องจอมาได้ครับแล้วซ้ายมือเดินมาใส่สุดกับมาสลิกยังไงวัดกันแล้วไปทางมาสลิกทำได้กว่าเปิดน้องซีโร่วันไปแล้ว3-99ไปเปิดน้องเจมส์ซ่าน่ารักมาได้เหมือนกันครับเดินหน้ากันต่อมาสลิกเจ็บหนักแล้วไปเปิดน้องมาสลิกมาได้กับบอลไทยกรแล้วถอยก่อนนะ3-99
แม่เมื่อสักครู่นะซีโร่วันกับสาธุถือว่า เดินแรงทั้งคู่ฮะเลือดร้อนเหลือเกิน
และเรียบร้อยครับบอสไทกอนครับปิดงานของโยชิไปพูมุดอีสปอร์ตจะเกมอันดับที่8นะ โอ้โหแล้วตรงนี้ยังไงแวมไพร์อีสปอร์ต2คิวจะต้องรับการมาเยือนจากมีเดียมแล้วไอออนแมนครับไปปิดงานของฟิลวันได้แต้มคิวนี้ไปครับ
ใช่ครับจังหวะนี้เอาท่านผู้ชมเหลือเชื่อฮะ
โอ้โห
แวมไพร์สปอร์ตครับปิดทางด้านมีเดียมสปอร์ตจบเกมไปเป็นอันดับที่7ฮะ
ถามจริง
และบานาน่าวันนะเลือกว่าเป็นเวกเตอร์นะอยู่ที่ชั้นบนและเขาจะวิ่งเข้าใส่แล้วหรือเปล่าโดนล้อมจับไหมสำหรับบานาน่าวันยังไงโอ้โหโดนแฟดไปเจ็บๆนะคะบิลีฟไปเปิดน็อกเช็คซิ่งได้ก่อนและตรงนี้มายังไงสเปรย์เข้าไปก่อน1ชุดและบานาน่าวันไปน็อกลีออนบาร์ได้อีก1คนค่ะและโอ้โหไปซ้ำอีกคนนะเป็นวันนนท์นั่นเองค่ะ
ใช่เอาละครับแล้วอีกด้านหนึ่งครับฟุกกี้ไปเปิดน็อกฟารอสไปแล้วทางด้านของฟุกกี้ซ้ำไอแอมฟารอสจากเกม
และบานาน่าวันได้ซ้ำคิวลีออนบาร์ไปด้วยนะคะ
เอาแล้วบานาน่าหวานจังหวะนี้แม่โดดยิงหัวแล้วลูกซองมันจะคู่แล้วบานาน่าหวานเป็นเมจิกสปอร์ตครับ ไปก่อนนะอันดับที่16ฮะในเกมที่2ต้องบอกเลยว่านะเยรีน่านะจังหวะนี้รอเกอร์ฮะดีเย่เริ่มเคลื่อนทีมแล้วตัดภาพไปที่เบอร์มูริสปอร์ตพูดปุ๊บมาปั๊บโรเจอาเปิดน้องทางด้านของจอดไปแล้วเจเปิดน้องเจมซ่าน่ารักก็จังหวะนี้แถมอีกหนึ่งคนเป็นมาสุริคนสุดท้ายเป็นทางด้านของโยชิฮะ
และจอดกันมาเลยนะสำหรับโยชินะโดดลงข้างๆสะพานมาก่อนดีกว่าถ้าไปทางนี้นี่ไม่น่าไหวนะเพื่อนหายไป3คนนั่นเองค่ะ และตรงนี้เป็น Julio เล็งรอข้างบนสเปรย์เข้าไปก่อน1ชุดเจ็บๆกันไปแต่ยังไม่มีอะไรกันมาก Julio ยังไงวิ่งเข้าไปตรงนี้เห็นบอสแมนแล้วโอ้ไป1ชุดเป็นแนสค่ะเปิดน็อกไปก่อนนะ1คนนะสำหรับแนส
เอาเรื่องวันนี้เวเตลีมาเทนน็อตจิเลโอไปแล้วเหลือ2คนเอฟซีขอไปครับ MS ชลบุรีเป็นทางด้านของสครีและเจ้าแมนจังหวะนี้สครีแฟดไปก่อนแล้วเลือกเดินขึ้นมาสเปซซ้ายโดนไป3ทีเวแล้วเปิดทางด้านของเวเตลีไม่ได้และสกีดับน็อกก็อตแมน
แต่ซ้ำเอวันเจลินไปก่อน1คนนะแล้วโดนยิงไกลๆมาจากแทงนะเจ็บๆกันไปแล้วตรงนี้ซ้ำเรียบร้อยเป็นแนสและซ้ำเป็นคนที่3เป็นกอดแมนนั่นเองค่ะ
น่าเสียดายนะแล้วขับรถมาตรงนี้อีกหนึ่งทีม IO The Legend แล้วมุ่งหน้ามาแบบนี้ชัดเจนนะคุณผู้ชมครับยังไงแล้วจอดรถมายังไงสเปรย์กดไว้อยู่ไม่เจมส์ต้านารักขอไปโยชินะครับเปิดน้องลิมโตไปได้แล้วแบสซินไปเทน้องโยชิกลับขึ้นมา
นะครับส่วน สองคนเจมซ่าเดินแรงมาเปิดน็อกพลังของอัตบา comeback ไปแล้วพยายามซ้ำก่อนแล้วเปิดน็อกแบทซินไปสำหรับเจมซ่า
โอ้ย แล้วเรียบร้อยครับคนเดียวเจมส์ซ่าน่ารักส่งทางด้านของ IO The Legend ออกจากเกมอันดับ 16 ของคุณเอนะครับ ของโปรดแล้วค่อยๆเดินมาค่อยๆย่องนะเซเลอร์มาแบบนี้ลาเต้เห็นแน่นอนนะเมื่อสักครู่นี้เรารู้แล้วกันว่าเขามาแล้วเลยอีกถูกทางด้านของลาเต้เปิดน้องลงไปแล้วแฟร์เด็ดไปก่อนหนึ่งลูก
ครับเซเลอร์ตรงนี้แล้วโดนยิงขวาโดนปาดขวามาเป็นเจคอบปาเปิดน็อกเซเลอร์ไปธนวัฒน์ซางซัมเรอี
อุ้ย
อะไรกันแล้วธนวัฒน์ซางไปเปิดน็อกสาธุ99มาไฟบริเวณด้านบนเขาของไพรซันครับธนวัฒน์ซางพยายามกรีดสโมกมีโคซี่อยู่ในห้องน้ำแต่ตอนนี้มาจังหวะนี้เป็นธนวัฒน์ซางเปิดน็อกโคซี่ไป
โอ้แล้วปีเตอร์แมนแกปิดกันเอาไอรอนแมนออกไปเถอะว่าตังนอนมาก่อนแล้วฟรีดี้ครับไทโนโคมาเกมอันดับที่9นะดูบิกกี้เก็บงานออกไปแล้วซ้ายมือตรงนี้ลาเต้เช็คเจอมาแล้วแต่ว่าวงมันบีบแล้ววงมันแรงเหลือเกินทีละสามทีละสามแล้วบอสไทยก้อยเปิดออกคือแต่แล้วบอสไทยบอสทริปเปิลน็อกแล้วบอสโอ้โหเป็นซีโร่วันนะแม่
เอาแล้วพูดปุ๊บมาปั๊บครับบิลลี่เปิดน็อกเช็คซิ่งไปเมจิกจังหวะนี้เหลือแค่2คนที่ activate อยู่ฮะต้องดูครับว่า FW จะเลือกเดินหรือเปล่าแต่มีเพชรเด็ดอยู่ทางซ้ายครับพยายามเล่นให้เพื่อนอยู่
แล้วเพลสเดตตรงนี้เปิดน็อกจัสโมเมนต์ให้แล้วบิลีฟรู้ตำแหน่งบิลีฟเดินใส่บิลีฟเดินแรงขึ้นสโคปมามองเห็นแบบนี้กดขอไปตามนัดส่งให้เพชรเด็ดลงไปนอน
ว่าคมจัดนะบิลลี่มันจะพูดเซต3นะสำหรับเพชรเด็ดจังหวะนี้ลีออนมาเปิดบิลลี่ไปเอาเลยครับไฟ2-2ตรงนี้แต่
อุ้ย
FW เดินมายัดแล้วฮะ
ใช่แล้วโถมแกเจใส่แบบนี้แล้วบานาน่ารู้ตำแหน่งของลีออนแน่นอนเปิดน้องลีออนไปแล้วคิกซิ่งอยู่ด้านหน้ายังไงปลด โอ้ยตรงนี้สเปคใส่ลงไปแล้วคิกซิ่งครับเปิดน้องบานาน่าวันบอสเซนพยายามจะช่วยวันออนวันวันออนวันกับชิกซิ่งแล้วไฟเผาชาปนากิจเลยครับแบบนี้เมจิกบอร์ดเกมอันดับที่4ครับ ใช่แล้วเขาเดิน3แล้วก็โคเนซี่ขับไกลแล้วตรงนี้แล้วมาแล้วกำลังด้าเปิดน้องเจมส์ไปได้แล้วเลยเจอาร์เทน้องเอ็นกลับไปเราเดินหน้ากันต่อเลยเจดับน้องไปสโมไปแล้วโคเนซี่เก็บน้องโรเจกลับมาเหมือนกับโรเจไปน้องน้องด้ามาได้แล้วคนสุดท้ายโคเนซี่ยืนไกลๆแบบนี้รู้ตำแหน่งแน่นอนแล้วอย่างนี้สเปซ49 damage เท่านั้นครับ
เอาละครับปฐมพงษ์น่าจะ report เพื่อนว่าโดนอยู่แล้วจังหวะนี้เรียบร้อยครับ Buriram united esport ครับเจอเกมไปเป็นอันดับที่4ในการปิดการของ THEERATHON FIVE ฮะ
เอาเดี๋ยวทางด้านหนึ่งครับมอสลิกเปิดน้องอิงไปได้พบมูกำลังเจอกับทางด้านของดิเดียสปอร์ตแล้วเอิร์ต้าปาลุยไปเตะน้องมอสลิกกับคืนมาแล้วจอดไปเตะน้องหน้าเอิร์ต้าปาลุยเหมือนกันแล้วตรงนี้โยชิสเปย์ไปเรียบร้อยครับแล้วเป็นจอดปิดงานโอ้ดิเดียสปอร์ตเกมอันดับ16เต็ม
เอาละครับตัดภาพไปที่ MITH ครับเคลื่อนที่ข้างๆบูโซเลยนะนำทัพมาเลยครับธนวัฒน์สั่งได้มาแล้ว2 kill ครับยังไม่เสียตัวผู้เล่นครับแต่ต้องมาดูครับว่าจะเลือกไปบริเวณไหนและอีกด้านหนึ่งครับเอสดีเลอร์บัจีปิดงานทางด้านของชาร์เปอร์สปอร์ตเจอเกมไปเป็นอันดับที่13ฮะ
โอ้โหออกไวเลยครับสำหรับชาร์เปอร์ที่คุณเจอมาไวนะผู้ชมแล้วไอ้บาสตรงนี้เปิดน้องหลังเตะไปเจคอบล่าน้องไอ้บาสดับเบิลน็อกไปแล้วธนวัฒน์สั่งกันไปเปิดน้องโอปอมกันไอ้บาสไปน็อกเทน้องธนวัฒน์ตั้งกันขึ้นมาแล้วเอ็กซ์คลูเซียกันเข้ารถน้องไอ้บาสไอ้คลูเซียปิดงานไอ้บาสไปก่อนโอปอลน้องเอ็กซ์คลูเซียปิดงานออกไปแล้วเอ็กซ์คลูเซียตรงนี้เซฟชีวิตเพื่อนได้หมดเลยครับ
เอาเลสคูเซียจังหวะนี้สเปรย์ระยะไหนครับท่านผู้ชมครับเอาเลสคูเซียจังหวะนี้ล่างทองจัดครับปิด MS ชลบุรีจบเกมเป็นอันดับที่13ฮะก็ส้มจังหวะนี้มา
โอ้โห
ถึงฮะ
โอ้โฮยังขับได้อยู่นะสำหรับรถที่ยางแตกแต่ตรงนี้ลาเต้มารอรับเลยใครมาจอดรถตรงนี้ผมขอเดินมาสเปรย์หน่อยแล้วกันแล้วเป็นมาร์ควัดกันอยู่แล้วเป็นลาเต้ได้น็อกมาร์คไปก่อน1น็อกค่ะเอ็กซ์คลูซีตรงนี้สเปรย์เข้าไปยังไงได้น็อกอาจุมาอีก1คนเหลือเป็นคนสุดท้ายหรือเปล่าสำหรับชาร์เปอร์อะคาเดมี่ที่กำลังเคาะๆมาอยู่เป็นแฮมซี่นั่นเองแลก damage กับธนวัฒน์สั่งปั๊มยากันมาก่อนค่ะและเป็น ต้องบอกว่าแฮมซี่นะเปิดน็อกเอ็กซ์คลูเซียได้
ใช่ครับเลยครับแล้วเปิดโอกาสให้อีสมคนสุดท้ายของอาริแคทหรือเปล่าจังหวะนี้เหมือนจะพยายามเลือกไหลๆเนียนๆเข้ามาในบ้านครับสำหรับอาริแคทคนสุดท้าย
ใช่ค่ะแล้วตรงนี้นะเอสคลูเซียปิดงานมาร์คไปได้ก่อนและเป็น10 kill Killing Spree ของ MITH ไปแล้วค่ะไฟ2ลูกยังไม่เป็นอะไรนั่นเองค่ะแต่เป็นธนวัฒน์ฟังนะรอบนี้ไม่รอดนะโดนสเปรย์เข้ามา1ชุดนะแล้วเป็นเอสคลูเซียไปน็อกเอลวานาทูได้แต่ขอบล่ามาระเบิดน็อกโอมได้อีก1คนค่ะ
ใช่ครับ ยิงน็อกกันไปแล้วลาเต้ทำแล้วนะโอมให้ลาเต้บอกผมจะในเดี๋ยวผมค้ำคิวให้ครับพี่
ใช่แล้วเป็นเจคอบล่านะตอนนี้มาล็อกล้อกันก่อนกับ SAS คูณ6ของเขา
ใช่ครับสู้ไปในสโมกเบลของวิชชี่โกลเด้นแคทได้เดินอยู่แต่จะเหมือนจะเห็นรีพอร์ตเพื่อนแล้ววิชชี่เลือดเหลือนิดเดียวครับท่านผู้ชม
และจังหวะนี้ธนวัฒน์สั่งไฟ1ไฟ2ไฟ3นะปาไม่หยุดนะสำหรับโมโลตอฟนะตอนนี้น่าจะไม่ไหวหรือเปล่าตอนนี้สเปซเข้าไป1ชุดโอ้โฮเลือดกระพริบๆไปนะสำหรับวิชชี่และโกลเด้นแคทจบไปอันดับที่14ค่ะเจคอบล่าปิดให้และธนวัฒน์สั่งมาเคลียร์ L1R2 เจคอบล่าไปเคลียร์สเปเนลเอ็กซ์และส่งออบิทอีสปอร์ตตามไปติดเป็นอันดับที่13นั่นเองค่ะ
เป็นทางด้านของอับดุลและอาเล็กครับทหารราบมาแล้วค่อยๆชิดมาจังหวะนี้ทอยเลตแมนถือเป็นแบริลค่อยๆไล่มาครับแต่ยังไม่เดินแหลมไปนะทอยเลตแมน
จังหวะนี้มีคนขับรถมายิงตกรถกันมาก่อนนะสำหรับ I am Toilet Man ไปเปิดน็อกข้าวกล้องได้ก่อนอีก1คนค่ะ
ใช่ครับแล้วทอยเลตแมนเหมือนจะคิดว่าเขามาคนเดียวแต่ข้างหน้ามีอับดุลแต่วันนี้ระเบิดโดนมาโดนไปประมาณสัก10-20 damage นะทอยเลตแมน เอาแล้วเล็กระเบิดนะฮะของไอทอยเลตแมนไป
ลูกแรกไม่เป็นไรลูกต่อไปหน้าสะบัดกันเลยทีเดียวนะจังหวะนี้ละอาเล็กไปน็อกเรนนี่ได้อีกหนึ่งคนเหลือกันอยู่แอคทิเวตกัน2 ต่อ 2กันเองค่ะและฮานเจลมาน็อกอับดุลรามันได้อาเล็กไป trade น็อกเป็นฮานเจลมาได้เหลือกัน one on one ค่ะเป็นอาเล็กนะแต่หน้าชุบเพื่อนขึ้นมาได้กันก่อนเป็นข้าวกล้องนั่นเองค่ะใกล้ตัวที่สุดเนาะ
ใช่ครับเซนเซอร์ครับถ้ามีระเบิดหย่อนลงมาถูกที่ถือว่าหวานเจี๊ยบครับเหมือนอับดุลรามันจะพยายามไปแม่พยายาม ยอมคานครับให้สปอร์ตตำแหน่งให้เพื่อนครับสำหรับอับดุลรามาน
จังหวะนี้มีไฟแลกไฟกันไปนะ2 ต่อ 1 นาทีแอคทิเวตกันอยู่และเข้ากล้องเลือดกระพริบวิบวิบจังหวะนี้ยังไงและเรียบร้อยอ่ะชัยชนะนี้เป็นของ Made in Thailand Academy ได้มาทั้งหมด
Made in Thailand Academy ครับ
7 kill นั่นเองค่ะ